บ่าวแอ้นได้ยินว่าน้องจีมมี่ลงมือก่อนบ่ตีพ่อเฒ่าว่ะอหลีบ่
แล้วเราเว้าว่าเฮาตีก่อนเฮาเนี่ยบ่ได้จะเว้า รุ่นเดบิตนี่ตบนี่เฮาได้ขูดนี่หรือบ่ตาบอดนี่เฮากับซอยอยู่รุ่นเฮากับนอนไปเนาะรุ่นที่สองเป็นชั่วโมงได้
ป้า สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวแอ้น Studio อีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่บ่าวแอ้นก็ได้เดินทางมาเฮือนตู้ผายนั่นแหละเนาะทุกคนก็อาจสิฮู้ๆเนาะว่าตู้นี่อยู่ไสเนาะมื้อนี้บ่าวแอ้นก็สิได้พาทุกคนมาหาตู้ผายอีกตามเคยนั่นแหละเนาะก็บ่มีหยังหลายเนาะก็ซั่นก็ไปเบิ่งกันเลยพี่น้องเนาะว่าเพิ่นสิอยู่เฮือนหรือบ่เนาะบางทีมาอาจสิบ่อยู่เฮือนก็มีเนาะเฮาก็สิย่างไปเบิ่งเพิ่นเลยเนาะสบายดีพ่อเฒ่า
สบายดี
โดยเฮ็ดหยังอยู่นี่
จีนังจีนัง
โดยกินข้าวเที่ยงบ่
จีกินลิ้นอยู่ซื่อหาก็กินข้าวเช้ากินนี่ละ
โดย โดยโดย
หากันหนึ่งนังกับนังงัว
เพิ่นจี้หนังเนาะ
นังกับนังงัวดอก
นางงัวมาแต่เฮือนบุญบ่
หมอชุมมันลูกหลานเขาครัวให้พวกน้องเวียดนามเขาบอกเอาหนังมันเนาะ
แล้วเพิ่นเอาให้บ่
เออเป็นเอาให้
โดย
จีกินลิ้นอยู่ซื่อดอก
ยังบ่ได้เกี่ยวข้าวบ่นี่ฮะ
ว่าสิเริ่มมื้อนี้บ่ได้เริ่มดอกมื้ออื่นพุ่นแหละ
ฝนก็หยุดแล้วได้เนาะหยุดหลายมื้อเติบเลย
คือสิแม่นอยู่ลมนี่เนาะ
บรรยากาศก็คือจะ
คือสิลมๆนี่เนาะ
เป็นตาอยู่เป็นลมๆเบิ่งคือฝนสิหยุดแล้วได้
คือว่าแน่นั่นแหละเบิ่งสิหยุดอยู่ละ
เป็นจั่งใดมาจั่งใดเนาะคุมื้อนี้
บ่ได้เป็นอะไรแหละ
เคยได้ยินข่าวว่าผิดกันบ่พ่อเฒ่า
ผิดก็ผิดนั่นแหละ
เป็นจั่งใดจั่งผิดกันฮะ
ตัวนี้ก็ว่าบ่ถูกแล้วเนาะธรรมดาผัวเมียมันก็ผิดกันอยู่แล้ว
และผิดเถียงกันแรงอีหลีบ่นี่
เออก็แห้งแน่นะ
ผิดกันญ้อนเรื่องหยังพ่อเฒ่า
ว่าบ่ได้นะเรื่องนี้นะ
โดยโดยแล้วน้องเพิ่นยังอยู่นี่บ่
เมื่อละเด้
เมื่อแล้ว
เมื่อแล้วสองคืนเขาก็เมื่ออยู่พุ่นเจอกันมันบ่มาแล้วก็เมื่อ
เพิ่นหามาอยู่นำแม่เพิ่นเดี๋ยวนี้ฮะ
อยู่กับน้ำแม่ก็แม่นแล้วก็เฮาเมื่อแล้วก็ลงอยู่เฮือนเองนั่นแหละเนาะแต่ว่าเฮือนก็บ่มีพื้นมีไผแล้วบ้านนี่อยู่ดำคำมืดแล้ว
เป็นจั่งใดคือบ่มีฟืนมีไฟพ่อเฒ่า
โย่วางหาว่ามาแล้วก็ขายแล้วแผ่นนั่นเนาะ
ขายแผ่นโซลาร์เซลล์ถิ้มแล้ว
ขายทิ้งแล้ว
อ๋อของ
ชื่อเป็นหมื่นขาย 3-4 พัน
โดยของคิดว่าจะมาอยู่พี้แหละเนาะ
ของว่าคำเฮาป้าไว้มันพอจะตายได้อันแบบหม้อไผ่เห็นเด้
เราบ่ได้ใช้มันเนาะ
เฮาบ่ได้ใช้หม้อไผ่อันนั้น เบิดสุดนะพอดี 11,500 ซื้อนะ ถึงหมอยก หมอไผ่มันก็ใหญ่พี่เนาะหมอไผ่ช่องหูหั่นเด้
โดยโดย
จำเป็นแล้วว่าบ่ได้ใช้ ขายกับเงินอันนั้นก็บ่ได้ว่าเฮ็ดหยังดอกมาขอดินน้ำลูกน้ำหลาน
มาซื้อดินน้ำเพิ่น
เออน่าลุ่มหมดแล้ว
โดย
ในนั่นดอกแต่อยู่ซื่อๆแหละเนี่ยงม ซื้อลูกไผ่แล้วตายเอา
ก็เดี๋ยวออกเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบ่ได้ออกเนาะ
ยังว่ามื้ออื่นนั่นแหละสิเริ่ม
พังฝนเนาะ
พังกับแมน มานี่ก็ ของเขาน้ำก็ยังบ่ได้เอามือเนาะ มาเมื่อเช้านี่ก็นึ่งมาแล้วก็นึ่ง มาแรกนี่จักสิได้เมื่อหรือบ่ได้เมื่
แล้วเมื่อนี่ขี่รถยังเมื่อนี่
อย่างเอาได้
ย่างลัดหน้าพี่บ่
เออย่างลัดหน้านี่ ฮอดบ่อนเฮาไปยามตรงแล้วมันก็สั่นเลี้ยวเห็นแหละเนาะ มันบ่ได้ไกลดอก ฮอดบ่อนเฮาไปเบิ่งตรงมื้อนะ
โดยโดย
ดินต่อกันนั่นแหละ
คือว่าน้องจิมมี่เพิ่นฮุบเครื่องฮุบของมือเลยนะอันนี้พ่อ
เออเมื่อ
ฮุบเมื่อเบิด
ยังก็ยังว่าบ่ได้เบิดมื้อนี้แล้วสิเมื่อให้เพิ่น บ่อยู่บ่นอนก็ยังบ่ได้เอาเมื่อเนาะ
โดย
ก็พากันนอนคืนได้บิดก็ยุงจะมาหาม บ่กลางมุ้ง
บ่ได้กางมุ้งบ่
มุ้งก็มุ้งมีอยู่มุ้งเก่าก็บ่กลางพากันนอนให้ยุงกิน คืนนี้ได้ใช้ว่าเมื่อเอาเครื่อง บ่ได้เอาตัวเองก็ว่าเช่นแหละเนาะ
<laughs>
กลางมุ้งเก่าหั่นแหละบอก
โดย
เหม็นแต่ใส่เหม็นก็กลางแล้วหาบอกพอยุงบ่กิน เนี่ยเครื่องคองก็ยังบ่ได้เอามือให้ได้มาแลงนี่ก็คำเมื่อก็สิเอาหม้อหนึ่งมื้อหนึ่งได้เมื่อ บ่ได้นึ่งข้าวกินเนาะ
โดย แล้วอยู่พุ่งเราบ่ได้มีเครื่องของเลยบ่
ฮะ
บ่ได้มีเครื่องของหยัง ฮุบมาพี่เบิดเลย
บ่แล้ว ของฮุบมาเบิดแล้วเนาะ เป็นนั่น หม้อหนึ่งหม้อไฟก็เอามาเบิดแล้ว
โดย
มาแลงนั่นแหละสิเอาเมื่อ
ได้ยินข่าวผิดกันแฮงปานนั้นพู้นบ่จังว่า เมื่อ
นะจังว่าเลย แห้งเติมมาแล้วเนาะ
ถึงขั้นลงไม้ลงมือพู้นบ่เนี่ย
เออก็ธรรมดานี่แหละ
อืม
เพิ่น แห้งแล้วบ่ เป็นตะกินบ่หนัง ทางไปนี่แหละ ว่าหนังมันเป็นตะกินเลย
นาง
หนังงัวเนาะ
นางง่วนบ่คือนางควายเนาะ
บ่แหละ เป็นหนัง คือจะ
บ่แม่นอยากถามเด้อว่า ไผเป็นคนลงมือก่อนพ่อเฒ่านี่ฮะ
บ่เว้านะแนวน่ะ
เออเด้อ บ่ให้เว้าเนาะ
ถามกันอย่าเรื่อง เรื่องคุกจะเฮาเองดอก
โดยโดย ผิดญ้อนคนอื่นบ่หรือผิดญ้อนตัวเองอันนี้
คิดย้อนตัวเองคิดนำ คิดเรื่องเองดอกอันนี้
ผัวเมียก็สิผิดกันแน่แหละเนาะ
นะ
เว้าบ่เข้าใจมันก็อยากผิดกันหั้นแหละเนาะไผก็ได้
ธรรมดาแหละ คิ เป็นเมื่อครับ ตอนเช้าก็เมื่อ
เมื่อแล้วพ่อเฒ่าบ่ไปนำเพิ่นบ่ซะ
ครั้งก็ว่าสิมาเนาะก็บ่ได้เอายังมาบ่ได้เอายังเมื่อ คำเลยแล้วเอามาเอาเครื่อง ก็ต่อมาซื้อน้องเคยเองนี่แหละ เอาแล้ว ก็เมื่อฮักก็สิมาน้ำก็ว่าสิเลยแหละ
แล้วน้องเพิ่นไผมาส่ง
เอ้ยเพิ่นมาเอา
เพิ่นมาเอาบ่ แล้วครอบครัวของน้องจิมมี่มีจักคนบ่เฒ่า
เนาะอ้าย ผู้ชายผู้หนึ่ง จำบ่ท้องแล้วเนาะเพิ่นก็ไปสู่เมียเบิด
แล้วพ่อแม่ของเพิ่นก็ยังบ่
ยังแล้วแม่ก็ยังหนุ่มๆพ่อน่ะบ่มี
พ่อก็ยัง บ่มีพ่อ เพิ่นกำพร้าพ่อบ่
ครับ ผัว พอน้องจิมมี่นี่ก็ ผัวที่สองเนาะ ก็ได้แต่น้องจิมมี่แล้วก็เสียชีวิตนี่แหละ
เสียชีวิตในบ้านเพิ่นนี่บ่
ในหน้าเพิ่นนั่นแหละ
ตายอยู่นาเลย
ไปพังที่ไปสร้างนี่แหละ เพิ่นพูนคนปกครองเดินหนาวเพิ่นไร
โดย เพิ่นหั้นใด
พ่อเพิ่นนะ
โอ้พ่อเฒ่านี่ก็ยังย่ำนั่งได้อยู่เนาะ
ได้เลยมันยังอ่อนอยู่
แข้วยังดีอยู่เนาะ
<laughs> นี่ก็มันออกลายเล่มแล้วหางยำไปนี่แหละ
โดย
แต่ นี่นั่นบ่มีไผแหละก็ว่าสิได้อยู่เนาะ แม่ ป้าก็ไปของเทศแหละ ที่มันมีคนเกี่ยวข้าวแหละ
เจ้านี่บ่
ผู้เพื่อนนั่นแหละ เฮานี่ก็บอกแล้วบอกเมียให้เรียกเด้อมันนี่ไม่สุดตีนอ้าว เกี่ยวข้าวก็สิใช้ชุบมือ
<laughs> เขาย่านดำเด้ซะ
เฮาบ่เป็นได้ จะเกี่ยวบ่เกี่ยวแล้วมันนี่นะ เกี่ยวก็ยาก
ก็ฟ้าฝนก็คือจะครึมๆแน่อยู่ได้
ฮักสิกะเข้านี่กะ มันก็จะแห้งอยู่บ่เฮาเกี่ยวเป็นกำเนาะ
ใครกว่าเขาเกี่ยวเป็น
โอ้ยเป็นผ่อนบ่ไหวยามนี่
พ่อนเนาะ
น้ำเพิ่นมีในไหน้านี่ แต่ว่าจะได้เงินนั่น ซื้อกระบูดอยู่นั่นนี่ แค่นั้นกระบูดกันแล้วเนาะ
เจ้าก็เป็นแสนบ่จักเดี๋ยวนี้ฮะ
บ่ฮอดดอกของเกิบแบบว่าแบบไม่เอาของแท้บ่เกิน50ดอก
ของเวียดเฮานี่บ่
ของเวียดของไทยก็คือกันมันแบบว่าชาติมันแข็งอะเนาะ กันชาตินวลๆทมมันก็บ่ได้แหละเป็นแสนคือว่าพุ่นแหละ
แม่น
มันก็มีรายรุ่นและเกิบบูดก็ได้
มันก็มีของเวียดของหยังนี่เนาะ
ของแท้นะว่ามันทบมันก็อ่อน แต่กี้ก็300เราอยู่พังเนาะ
โดย โดย
เนี่ยมันยังบ่ได้แสน แล้วเนาะ เพื่อกับ มันยันเนี่ยเฮาบุญได้บ่ถือตัวนี้เนาะ
คันถึกนี่ป้าโตเนาะบัตรพุ่นแหละ
บ่บัดก็ตายเลยแหละ ตัวนี้ได้แต่น้อยนึงมันก็ยังสำคัญเนี่ยเฮ็ด
ตัวนี้เนาะสำคัญนะ
พอเฒ่าอดบ่ได้กันแล้วก็ยันคืนคือกันก็บ่ได้นั่นดอกตีนยันนี่สิ
ยืนยันแล้วเพิ่นก็น้อยใจบ่
เออ ว้าวแล้วบ่จังไห้จะห้องแล้ว
เพิ่นก็ให้บ่
ว้าวทางไห้นะเพิ่นก็
แต่ก่อนนี่ก็เคยผิดกันแบบนี้อยู่บ่ฉันหรือบ่เคยจักเทื่อ
ผิดสิผิดตลอด เขาว่าเนี่ยคำบ่อายก็เฮาก็บ่อายกันเนาะ
โดยโดย
เรื่องตัวนี้เรื่องตาหาตามืด
โดย
ผิดกันเยอะนี่แต่ ผ่านมาก็มีแต่แนวนี้แม่นบ่ เรื่องสละผัวเมียนี่ทำได้เท่าไรก็ทำเนาะ
โดย
สิประหารประหวงไว้หยัง
แม่นแม่นแหละ
เพื่อนนายกโป้มีแต่ กินข้าวคำเดียวยาโลด
เพิ่นหาบ่น้องเพิ่นฮะ
มันเป็นนั่นมันสิผิดกันเลยๆคะแนนนี่นะเฮาว่า ล้างเทือกะ เทือมันยาก สองคำก็มีเข่าเนาะ ชีวิตยังนะ
โดยแม่นแหละ
เรื่องพ่อเมียนี่คือเขาว่าเกินมาหลังโคกะ กับพ่อบ่าวไม่ใช้บ่เว้าแล้วเนาะ แต่ฮอดสี่หาคำพอแล้วแม่นบอกกินมา
โดยโดย
อันนี้ จังว่าเขาเรื่องนี้ในเรื่องตัวนี้เนี่ยคำว่าบ่ ยังถือได้นี่นะแม่นสิพิษกันตลอด มันเป็นนั่นดอกพิษกันย้อนของบ่เป็นตานี่แหละ มันก็ยามัน
ได้ผิดกันแล้วเพิ่นก็เมื่อกลางคืนเลยหรือเมื่อตอนเช้า
บ่เมื่อมันเช้า
เมื่อตอนเช้า
คำมาแล้วก็มาเอาเครื่องเนาะ เอาเครื่องเขาคำเมื่อแล้วก็เมื่อเฮาว่ะ
โดยโดย
เมื่อแล้วก็ลงมานอนนำกันแล้วอยู่หลุมพุ่นเนาะอยู่เฮือนดินน่ะ ยามมาเช้าบ่เมื่อบ่เมื่อ อยู่นี่แหละอยู่แล้วก็อยู่ และ คืนนี้อีก คำแล้วเฮาละมาเขาคำเขาจะได้เมื่อใช้ว่าเมื่อเอาเครื่องเพิ่นถามใช้มุงบ่ได้เอามาเฮาว่าเขาเข้าบ้านเนาะเข้าไปห้านเวียดแล้วอายคนละวะ มื้อนี้ก็ว่า ของเขา บ่ได้เมื่อหนึ่งเนาะ เอากระเจ้าน่ะบ่เว้าแล้วกระเจ้าก็ขึ้นกินแล้วเทิงเถียงพ่อแม่นบ่
โดย
เจ้าก็อยู่บ่ได้แหละมาหนึ่งแล้วนี่ อย่างว่ามาแรงนี่จะได้เอาโตตัณหาตามมืดเลยแล้ว
เรื่อง ตัวนี้เนาะ
เรื่องตัณหานี่แหละ คำนี้ระบบนี่ก็มันก็สิบ่ได้ยากมันปิดกันเลย
ก็ยังมีคนมายุแหย่อยู่บ่ เดี๋ยวนี้ฮะ
บ่มีแล้ว
บ่มี
เฮาบอกพวกอีชีจะคนบ่ต้องไปเพราะมันฮ้อนนะ บ่ไปก็ย้ายหาเขามันฮ้อน
โดยโดย
มันยาก นำกลุ่มบ่ดีเลยแหละเนาะ
คนเฮาก็มีผู้หวังดีเนี่ยผู้บ่หวังดีเนาะ
ผู้บ่หวังดีก็มีผู้เรื่องคนก็ไปอิจฉาก็มี
สำหรับบ่าวแอนนี่บ่าวแอนคิดว่ามันต้องมีคนอิจฉาพ่อเฒ่าได้นี่
ตัวนี้นี่ก็ จังว่าเพิ่นว่ามันนะ มือเมื่อคือแต่บิดน่ะเนาะ เจ้านั่น ลูกเมียแต่งผ้าขาวผ้าน้ำก็บ่กิน ถูกต้องเฮาว่า
เพิ่นเว้าหั้นบ่
ของคนเบิ่งนี่เด้ คำแต่งมากินพร้อมเรียนเฮากินเฮาว่า เฮาบ่เชื่อในบ่อนการสัมภาษณ์นี่ ผ่านมาปีหนึ่งเราบ่ได้เว้าหยังเนาะ นี่กลุ่มหนึ่งมาอยู่แง่ว่าโอ้ยพระเจ้าอยากเลิกปตภายนี่บ่ยากขายนะเฮานี่ได้โลดเงินไม่เสียบาท
แล้วเพิ่นเว้าเลยบ่บัดนี้
เพิ่นไปสัมภาษณ์ปึกมือนั่นโลดเฮาก็บ่เชื่อหลายบาทนี่เนาะ ทำกินพร้อมกันได้กินเฮาอะ ถ้าสิแบ่งไว้นี่บ่กินก็บ่เห็น เขาเว้าอีหลี
เฮาก็ ตัวนี้ก็ย้านคิดคือกันได้เนาะ
อันนี้นี่ก็แม่นละ เฮาตะกี้เฮาก็บ่จักอันนี้แหละมันก็ได้หลักฐานอย่างคักเนาะ คักแล้ว ตะกี้เฮาก็เว้าเจ้าเนี่ยบ่ได้มาคอยก็เว้าเห็นแล้วเจ้าว่าท่านอันลูกเจ้าก็ยังบ่เอา 2-3 ปีนะฮะ
แม่นแหละเนาะ
คนมักคนนี่บ่จะสิเลี้ยงกุ้มบ่ บ่กุ้มก็เตะถิ่มน้ำปลาและลูกเนาะ
โดย
เขาได้มาเป็น10เป็น20เขาก็ยังได้กินข้าวอึดก็ได้
ก็ยังเลี้ยงใหญ่เนาะ
ก็ยังเลี้ยงใหญ่ อันนี้แสดงว่าเขานี่บ่ได้อยากได้ เอาไปฆ่าซื่อๆ
และเอากันย้อนหยังซะพ่อเฒ่านี่
บ่จัก
หรือว่าทางพ่อแม่เพิ่นติดหนี้จะบ่หรือใดๆนี่ฮะ
บ่มีเรื่องนะ อันนี้ คลิปนี้กันเขาเจ้าเบิ่งนะให้พังมันคักชุดก่อนในว่าเฮาว่าแม่เฒ่าเป็นหนี้เปิดมาโลด ถ้าเปิดมาคำเฮาว่าแม่เฒ่าเป็นหนี้เฮาเมื่อแต่กระโตเฮาแต่ส่งค่าคิงเนี่ยบ่มาหารเปิดได้ เฮาบ่เคยเว้าเพิ่นบ่ได้เป็นหนี้เฮา
โดย
ก็ว่ามักกันธรรมดาเนาะเอากันธรรมดาบ่มีไผเป็นหนี้ดอก เฮาบ่เคยเว้าจักเทื่อว่าแม่เฒ่าเป็นหนี้ หากเมียหาใส่มื้อน่ะ
เพิ่นอยากเว้าใส่เนาะ
เขาเว้าซะ คำว่าเปิดมาคิดเจ้าฮะคำว่าคอยเว้าว่าแม่เฒ่าเป็นหนี้คอยสิเมื่อมื้อนี่ เฮือนข้อยกะปะ คำคอยเว้านะ แล้วประหารเปิดหานอย่าไปเว้าจะหาเรื่องแกกัน คนบ่เคยดอกของเพิ่นก็บ่ได้เป็นหนี้เฮาอีหลีเนาะ
โดย
เฮาก็สิมีเงินมาได้ใช้สิพอให้แม่เฒ่ารับแม่เฒ่ายืมเฮาบ่ได้มีเงิน <laughs> เฒ่าอ้อย
แต่ก่อนนี่พ่อเฒ่าก็ไปล้มน้องเพิ่นนี่บ่ล้มแบบธรรมดานี่บ่นี่ก่อนสิเอากันนี่
บ่ได้ล้มจักความนะบ่ได้ล้มบ่ได้จักหยัง บ่จักไผก็งึด ทางใดก็งึด
ไปแล้วเอากันเลย มีหลายๆคนก็คิดว่าโอ้พ่อเฒ่านี่ใส่ของน้องเพิ่นได้ชาวบ้านเคยได้ยินอยู่ได้พ่อเฒ่าอันนี้ให้ได้
<laughs>
อันนี้ฮะ
หลายคนก็เว้าคนลางคนแต่กี้ว่าพอเฒ่าพายนี่มีบริษัทมันมีเงินประมาณพันล้าน
อา
ประมาณ ถ่ายมาสิอันนั้นมาเบิ่งฮะว่ามันบ่มีขี้หาจีก็บ่มี กินแห้งเองคือข้อมือเนาะเฒ่าจะตายแล้วก็เฮ็ดแล้วอยากกิน เนี่ยบ่มีดอกของดอกของดีบ่ละคนว่ามีของดี ก็มีของดีผัดสิไปใส่เอาไปสั่งซ้ำนี่เฮาว่ะผู้ใส่เอาเสียอยู่ เมืองอยู่หน้าไปก็ไปทางอากาศ คันมันมี ในบ่ได้มีหยังมีแต่เข่าในท้องนี่แหละ ไปสั่งก็บ่ได้มีคู่มือนี่
ถ้าบ่แอนคิดว่ามีคนอิจฉาที่พ่อเฒ่าได้เมียน้อยบางทีก็ได้
หลายคนก็มีก็แน่นอนก็มีชวนก็ หลายคนอยู่เนาะมาเว้านะ
โดย เขาจะคิดว่าผู้เฒ่านั้นจะได้เมียน้อยต้องมีแหละเขาอยู่ว่าแนวนี้แหละ
<laughs> บ่ได้มีผีช้าง แต่ได้เว้าหลายเถื่อแล้วลำพวกเคยมาน่ะบ่มีดอก เห็นว่าเขาก็อย่าถามพวกน่ะเขาเมื่อยเว้าน่ะเนาะ
โดย
เมื่อนั้นบ่เฒ่าพามีหางไม้ได้ ทางสหรัฐผู้เคลียร์มา คำมีหักคำมีอันคือเว้านะ พัดสิไปเฮ็ดได้ใดบ่ใช่ดอกแนวนี่ขายเอาเงินโลดเนาะ
พ่อเฒ่าก็ยังแข็งแรงได้ คนทำนี่ปกติก็ อันนั้นใดอันนี้ก็ยังแข็งแรงได้ซาเบิ่งนี่
บ่ได้เว้าความแข็งแรงน่ะมันพอเฒ่านี่มันเคยถูกแล้วทนสู้ทน คือที่แล้วนี่สิเกี่ยวข้าวนี่สิบุกแล้วนี่เบิดมือไม่เว้นแล้วเนาะ
โดย
แล้วก็ บ่มีไปซอยแล้วบาดนี่เขาลูกเต้าเฮาก็บ่มีเนาะ
คันเมียบ่ช่อยแฮ่งแล้วแหละเนาะ
เมียก็นำกันนั่นแหละ
ก็เฮ็ดนำกันนั่นแหละเนาะ
เมียมันก็ นำกันนั่นแหละลูกเต้าบ่มีเนาะเจ้าก็ได้เฮ็ดแหละไปเจ้าหาบเจ้าคอนแหละ
โดย
งานนี่เมียเลยถามพ่อเฒ่าใช่ไว้ในเฮือนนั่นนะเฮาบอกมันยามผลเนาะ
ก็เอามาพี่บ่หรือ
บ่แล้ว
เบื้อนบ้านเพิ่นพู้น
เฮือนอยู่พุ่นแล้วบ่มาแล้วของเราบ่มาแล้วติ
เพิ่นบ่มาเลยบ่บัดนี้เพิ่นเว้าหา
บ่มา มาก็บ่มา
บ่มาก็มีแต่พ่อเฒ่ามื้อหาเพิ่นเนาะ
หาเพื่อนแหละ
โดย
แล้วลูกสาวก็สิมามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เฮือนหลังนี่ทางมาก็มายามสิหามื้อเนาะดอก ให้อีพ่อเฒ่าให้อีพ่ออยู่เฒ่าเราตายพอแหละว่า
<laughs>
โอ้ย
ยังบ่ตายง่ายดอกเนาะ
อีบัด อาจารย์ว่าแหละเนาะ
โอ้ยบ่ตายง่ายดอกคนได้เมียน้อย
นางบัดนี่ก็เพื่อน ก็แม่นอยู่เฮาก็บ่ได้เลี้ยงพ่อคำเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็เบิ่งอยู่พ่อเนาะเพราะว่าเฮากำเนิดออกมาแล้วอิงตามลูก
โดย
ถ้าลูกให้ก็เอาเงินคำก็ได้เนาะ เฮาก็บ่ได้เลี้ยงเพื่อน
บ่แม่นเว้าแล้วพ่อเฒ่าคนชาวบ่แอนเคยเฮ็ดนี่ คนได้เมียน้อยเนี่ยอายุอยากยืนได้
เขาก็หลายคนก็เว้าก็ยืนนะ
ยืนอีหลีใด
พวกนี้แบบนี้นี่แบบนี้บ่ให้เบิ่งเนาะ หลายคนก็ว่ายืนนะ นี่เป็นตุ่มเป็นตอแน่เนี่ย คนมีบุญนะเจ้าว่า แต่กี้พ่อเฒ่าก็บ่ได้เกิดขี่กระตอด
บ่ได้เกิดบ่นี่แต่เขา
หาก็เกิดว่าง5-6 ปีนี่นะ
ว่าสิเอาเมียนี่บ่
ก่อนอยู่ดอก
ก่อนเนาะ
หากแต่กี้แต่มาแต่เมืองไทยเพิ่นก็มันมีเส้นน้อยๆมันก็คันเนาะสายเลือด บ้านนี่ก็เลื่อยใหญ่มากอะ ฆ่าก็บ่ตายเลยยานี่บ่ต้องฆ่าก็เจ้าว่าจะบางเทื่อมันตายยันเสียตาเนาะ มันถึกเส้นนั่นแหละ
โดย
มันเกิดแล้วผู้กว่าเฮาก็ยังมีเนาะอันนี้มันเกิดแล้วบ่ต้องฆ่าเขาว่าคนมีบุญก็เจ้าว่า อายุยืนคนมีกระตุกติดเนี่ย
โดย
ก็เลยบ่ได้ฆ่าเลยมือยามัน นั่นดอก จังหวะแมลงนี่บางทีกับ ยันคำเมื่อกันมันจะได้เด็กพอแหละอย่าให้ลูกหลานนี่พี่เอาไก่ให้นี่
ไก่พอเฒ่าในนี่นี่ในกกไม้นี่
ขึ้นมานอนเถิง
ปลาเฮ็ดได้น้อยสิขึ้นได้อีนี่
วนในลายเนี่ย ไว้เขาบ่ย่านเนาะตอนนั้น สองคนก็หลับไปสิเนาะ
แตกบึ้นๆเลยเนาะ
มันแตกแล้วตกมากลางคืนเขายังไพ่มันก็หมู่ จับไปน้ำ
ก็สิมีแต่เมื่อนำน้องเพิ่นบัดนี้เนาะ
มืออื่นนี่ก็เริ่มเกี่ยวเข่าแล้ว
โดยโดยโดย
มีเงินมีคำเนี่ยว่าจ้างเนี่ยเนาะมันทำบ่มีเงินนี่เด้อ
โดยโดย
บ่มีเงินมีคำนี่แหละ
แล้วเนาะมาฮอดนี่ก็บ่แอนก็ สิเมื่อแล้วเด้อพ่อเฒ่า สบายดี
บ้านนี้
โดยโดย